ปลายหัวแร้งแบบแหลมพิเศษจะมี 3 แบบนะครับผม 30 วัตต์ 40 วัตต์ แล้วก็ 60 วัตต์นะครับ แต่ละวัตต์มันต่างกันยังไง มันต่างที่ขนาดนะครับผม ตัว 30 วัตต์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 3.5 มิลลิเมตร 40 วัตต์ 4.5 มิลลิเมตร ส่วน 60 วัตต์อยู่ที่ 5.5 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนทุกอันเนี่ยปลายแหลมประมาณสัก 0.5 มิลลิเมตรนะครับมาดูวิธีการเปลี่ยนกันดีกว่าสมมุติว่าผมมี 30 วัตต์ตัวนี้วัตต์ไม่ตรงนี่ แต่ไม่เป็นไรครับ เราสนใจที่แกนกลางนะครับผม 3.5 มิลลิเมตรแบบนี้ก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับผม ใช้ตัว 40 วัตต์ก็คือประมาณ 3.5 มิลลิเมตรเหมือนกัน หมุนที่ตัวไขควงตรงนี้นะครับ มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ใช้ไขควงขันเข้าไป แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปแบบนี้เลย เลือกความสูงตามต้องการได้เลยนะครับ นี่เปลี่ยนอย่างนี้เลย ง่ายดายไหมล่ะครับ ขันเข้าไปแล้วก็หมุนให้แน่นๆเหมือนเดิมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีหลายแบบให้เลือกสรรเลยนะครับ ใครสนใจอยากจะเปลี่ยนปลายหัวแร้งต้องตัวนี้ได้เลย